ย้อนกลับไปดูนะครับ ชุดเจาะสองตัวบนล่างที่เราให้ไว้นะครับ เรามีเลข แปดสองครับ แปดสองก็เป็นตัวกลับของ สองตัวล่างนะครับ ก็เข้าสองตัวล่างนะครับ ครับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ วันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็สูตรของเราก็กลับมาเดินดีอีกเป็นงวดที่สองนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ พร้อมด้วยหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรใหม่ นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ทาง ช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ ก็ สรรหานะครับ สูตรหวยเด็ดๆนะครับ สูตรหวยลาวนะครับ เอามาแบ่งปัน เพื่อนสมาชิกกันนะครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับบางสูตรนะครับที่ มีการสะดุดนะครับ หรือว่าหลุด ต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลาสองงวดนะครับ ทางช่องลุงหนอมอินดี้ก็จะไม่นำมาใช้นะครับ แล้วก็ จะไปสรรหานะครับ สูตร ดีๆเด็ดๆนะครับ ที่ เดินดีนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ เอามานำเสนอแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีสูตรใหม่มานำเสนอนะครับ ซึ่งก็ ทดลองใช้นะครับ แล้วก็เข้าดีนะครับ หลายงวดเลยนะครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยงวดนี้นะครับ ก็เลยว่า จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แม่สูตรนะครับ แม่สูตรกันนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีเด่นอยู่สองตัวนะครับ นะครับ เด่นชุดที่หนึ่งนะครับ ก็แม่สูตรมีดังนี้ครับ พันบวกร้อยบวกสิบบวกหน่วยนะครับ ส่วนแม่สูตรนะครับ เด่นชุดที่สองนะครับ ก็จะเป็น แสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อยนะครับ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแม่สูตรของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ งวดแรกนะครับที่จะนำเสนอนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวสูตรทดลองนะครับ งวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ เด่นชุดที่หนึ่งของเรานะครับ เราได้ สี่ ห้า หกนะครับ ส่วนเด่นชุดที่สองนะครับของเราได้ หนึ่ง สอง สามนะครับ เช่นเคยนะครับ สูตรของเรานะครับเราก็จะนำเด่นทั้งสองชุดนะครับมาจับคู่กันนะครับก็จะได้ ชุดเจาะสองตัวบนล่างนะครับจำนวน เก้าชุดนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็จับคู่กันได้ดังนี้ครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามนะครับ หก หนึ่ง หก สอง หก สามนะครับ ก็จำนวนเก้าชุดนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับของงวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นเลขแปด สี่ หนึ่งครับสอง ห้า สองนะครับ ซึ่ง สามตัวบนนะครับก็จะเป็น สอง ห้า สองนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็นหนึ่ง สองนะครับ ซึ่งชุดเจาะสองตัวบนล่างของเรานะครับจำนวนเก้าชุดนะครับของเรามีเลข ห้า สองครับ ซึ่งห้า สองก็จะเป็น เลขสองตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับ งวดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็ เข้าสองตัวบนนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับงวดถัดไปนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ เด่นชุดที่หนึ่งของเรานะครับ เราได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ส่วนเด่นชุดที่สองนะครับ เราได้ สี่ ห้า หกนะครับ พอเราได้เด่นทั้งสองชุดแล้วนะครับเราก็จับชุดกันเลยครับ จับชุดกันได้นะครับ เป็นเลขชุดเจาะสองตัวบนล่างนะครับมีดังนี้ครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ สอง ห้า สอง หกครับ จำนวนเก้าชุดนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ งวดนี้นะครับผลการออกรางวัลนะครับมีดังนี้ครับ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าครับ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้านะครับซึ่งสามตัวบนก็จะเป็นเลขหนึ่ง สอง ห้าครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับชุดเจาะสองตัวบนล่างของเราที่ให้ไว้นะครับเราจับคู่กันไว้นะครับ เรามีเลข สอง ห้าครับ ซึ่งสอง ห้าก็เข้าสองตัวบนนะครับสองตัวบน ครับก็ สำหรับสูตรนี้นะครับก็เดินมาสองงวดติดแล้วนะครับสองงวดติดแล้วนะครับ เราไปดูงวดถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบเก้านี้นะครับ เด่นชุดที่หนึ่งของเราได้ แปด เก้า ศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์ นะครับส่วนเด่นชุดที่สองของเรานะครับตามสูตรนะครับ เราได้แปด เก้า ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ สรุปว่างวดวันที่สิบเก้านะครับ เด่นทั้งสองชุดนะครับเราได้เลขตัวเดียวกันเลยนะครับผลการคำนวณออกมามันได้เลขตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองไปเราไปลองจับคู่กันดูนะครับ จับคู่กันแล้วจะได้เลขอะไรนะครับ พอจับคู่กันแล้วนะครับเราก็จะได้เลขดังนี้ครับ แปด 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 เก้า แปด ศูนย์นะครับ เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าและศูนย์ ศูนย์ครับ ก็ เราไปลุ้นกันดูนะครับว่างวดนี้นะครับเลขเข้าแปลกๆนะครับ จะ เข้าไหมนะครับ ไปดูผลรางวัลกันเลยดีกว่านะครับผลการออกรางวัลนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับก็จะเป็นสอง สาม สาม ห้า หนึ่ง แปดนะครับสอง สาม สาม ห้า หนึ่ง แปดนะครับ สามตัวบนก็จะเป็นห้า หนึ่ง แปดนะครับส่วนสองตัวล่างนะครับก็จะเป็นสาม ห้านะครับ สำหรับงวดนี้นะครับชุดเจาะสองตัวบนล่างของเรานะครับ ก็ ไม่เข้านะครับ เพราะว่าเด่นทั้งสองชุดนะครับเป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะครับผลการคำนวณออกมาแบบนี้นะครับ ผิดถูกว่ากันตามสูตรนะครับเพื่อนสมาชิก ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ ผิดเราก็ต้องยอมรับเนาะ ไม่เป็นไรครับเราไปดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ งวดนี้ไม่เข้า เราไปดูงวดถัดไปกันดีกว่านะครับว่า จะกลับมา เข้าอีกหรือเปล่านะครับ กับหวยลาวพัฒนาของเรานะครับ งวดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ งวดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเด่นชุดที่หนึ่งนะครับ ของเราได้ เจ็ด แปด เก้าครับ ส่วนเด่นชุดที่สองนะครับ เราได้สอง สาม สี่นะครับ จากการคำนวณนะครับตามสูตรแม่สูตรของเรานะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับสามารถ ทดลองนะครับคำนวณตามไปด้วยก็ได้นะครับ นะครับ เด่นชุดที่สองอ่าเด่นทั้งสองชุดนี้นะครับเรานำมาจับคู่นะครับเข้าชุดกันนะครับ ก็จะได้เลขชุดเจาะสองตัวบนล่างนะครับดังนี้ครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ครับ จับคู่กันได้เก้าชุดนะครับ เราไปดูผลรางวัลกันเลยนะครับงวดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับสามเจ็ดสอง เก้าหนึ่งห้าครับ สามเจ็ดสอง เก้าหนึ่งห้านะครับ สามตัวบนนะครับก็จะเป็นเก้าหนึ่งห้าครับส่วนสองตัวล่างก็จะเป็นสองเก้าครับ เรามาดูนะครับ ชุดเจาะสองตัวบนล่างที่เราจับคู่ไว้นะครับ เรามีเลข เก้าสองนะครับ ซึ่งเก้าสองก็เป็นตัวกลับนะครับของสองตัวล่างนะครับ ก็คือสองเก้าครับ งวดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับก็ กลับมาเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะครับได้หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ งวดนี้กลับมาเข้าอีกนะครับเข้าสองตัวล่างนะครับ นะเราไปดูกันต่อนะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนนะครับ เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเด่นชุดที่หนึ่งของเราได้อะไรนะครับ เด่นชุดที่หนึ่งของเรานะครับได้เจ็ด แปด เก้าครับ ส่วนเด่นชุดที่สองนะครับ ของเราได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เช่นเคยครับเราเอาเด่นทั้งสองชุดนะครับ มาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้เลขชุดเจาะตรงสองตัวบนล่างนะครับ นะครับซึ่งสำหรับงวดวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับเราก็จับคู่กันได้ดังนี้ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าสอง ครับ จำนวน เก้า ชุดนะครับ สำหรับงวดวันพุธ ที่ ยี่สิบสี่ นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับงวดล่าสุดเลยนะครับ มาเราไปดูผลรางวัลกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนสมาชิก ผลการออกรางวัลนะครับ งวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับเลขที่ออกก็คือ หกสี่สอง แปดศูนย์หนึ่ง ครับ หกสี่สอง แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งสามตัวบนก็จะเป็น แปดศูนย์หนึ่ง ครับ สองตัวล่างก็จะเป็น สองแปด ครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ชุดเจาะสองตัวบนล่างที่เราให้ไว้นะครับ เรามีเลข แปดสอง ครับ แปดสอง ก็เป็นตัวกลับของ สองตัวล่างนะครับ ก็เข้าสองตัวล่างนะครับ ครับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับก็สูตรของเราก็กลับมาเดินดีอีกเป็นงวดที่สองนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เป็นตัวกลับของสองตัวล่างนะครับ อ่าต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่รอคอยนะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรใหม่นะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับจะเป็นวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ เราได้เด่นสองชุดมีเลขอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จับคู่จะได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะอย่ารอช้าครับเราไปดูเด่นชุดที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เด่นชุดที่หนึ่งนะครับจากการคำนวณตามแม่สูตรของเรานะครับเราได้ หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนเด่นชุดที่สองนะครับ เราได้ เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เรานำเด่นทั้งสองชุดนะครับมาจับคู่เข้าชุดกันนะครับ ซึ่งพอจับคู่กันแล้วนะครับเรา ได้ชุดเจาะสองตัวบนล่างดังนี้ครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์และสามหนึ่งนะครับ จำนวนทั้งหมดก็เก้าชุดนะครับ เก้าชุด นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะ นะครับ เรามา ดูกันนะครับว่า จะเดินดีเดินต่อหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ ยังไม่มีช่องทางในการเล่นหวยลาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางแอดมินนะครับจะ แปะลิงก์นะครับ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ลองเข้าไปอ่านลองเข้าไปคลิกดูนะครับ ครับฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ ทางแอดมินนะครับแล้วก็ เมื่อท่านกดกระดิ่งแล้วนะครับท่านก็ จะไม่พลาดนะครับ การติดตามรับชมคลิปใหม่ๆนะครับซึ่งทางช่องลุงหนอมอินดี้นะครับก็จะ มา อัปเดตนะครับให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูกันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับสูตรของเรานะครับก็สูตรไหนเดินไม่ดีนะครับสะดุดนะครับหลุดบ่อยนะครับเราก็จะไม่นำมาใช้เด็ดขาดนะครับ เราก็จะสรรหาสูตรใหม่ๆนะครับที่เดินดีเข้าดีนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับทางช่องของเรานะครับไม่มีการ แก้ไขตัวเลขนะครับ ผิดก็ว่ากันตามผิดนะครับถูกแล้วก็เอาไปใช้ต่อเนาะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ พร้อมกับผลการออกรางวัลนะครับหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ